มื้อนี้ก็หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสามบาทเนาะค่ะ หนึ่งสองศูนย์เก้าเก้าสามเนาะค่ะเด้อหนึ่งสองศูนย์เก้าเก้าสามค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะคือยอดเนาะค่ะ ยอดผ้าป่าที่วัดปู่เททองเนาะค่ะคือเรารวบรวมไปเนาะค่ะ
ครับ
ไปเฮ็ดไปสร้างนั่นล่ะค่ะ เฮ็ดไปหลายอย่างเนาะค่ะ ที่แม่ครูสิได้เฮ็ดต่อไปนี่ก็คือสิได้ไปเรื่อยๆนะคะ สิได้เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับผม
เพราะว่าตามที่แม่ครูเว้ากับปู่ไว้เนาะค่ะ ปู่ว่าต้องให้เฮ็ด ต้องให้วางศิลาฤกษ์วันที่ห้านะคะ วันที่ห้าสร้างท้าวกุเวรคือท้าวเวสสุวรรณองค์ที่สองนะคะ
ครับผม ครับ
คือปางเทพเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นปางเทพ ปาง ปางประทานโชคลาภนะคะ แล้วก็บัดนี้แม่ครูว่างบมันก็สิร่อยหรอลงเนาะพ่อปู่หั้นดอก คันปู่บ่ให้ลูกหลานก็บ่ได้เฮ็ดได้สร้าง เพราะว่ามันก็ต้องได้ใช้งบหลายนะคะ
ครับผม
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าสิให้อยู่ สิได้อยู่จั่งซี้นะคะ เราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับตัวเลขก็เห็นนำกันเนาะค่ะ คือแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะ แปดหนึ่งหนึ่งเก้า แปดสี่ แล้วก็ศูนย์หกเนาะค่ะ
ครับผม
ที่แม่ครูหยิบจับไว้ แล้วก็บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นี่ล่ะบ้านแม่ครูก็
ออกออกอีกแล้ว
เฮาพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ออกอีกแล้วห้าศูนย์
ห้าศูนย์ออกแล้วบ่อืม
นิเคอิ
อืม นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าหาลางเทื่อสู่คนมาบ่พร้อมกันเนาะค่ะ หาลางเทื่อก็ฟังเบิ่งหรือว่าปู่ปล่อยแล้ว หรือว่าเพิ่นสิปล่อยมื้ออื่นเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับผม
คันปู่ย้ำตัวเก่าก็คือเลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ ที่แม่ครูซื้อเน้นๆไว้ก็แค่มีแปดสี่ แปดหนึ่ง ศูนย์หกเนาะค่ะ ก็มีหนึ่งเก้าเท่านี้เนาะค่ะ มีสี่สี่ตัว
ครับผม
ซุมนั้นก็คือแกมไปก็คือศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเราถิ้มบ่ได้คือหยัง เพราะว่าปู่ว่าศูนย์หกแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นก็ทักว่ารถยิ้มอยู่เดะ รถ รถยิ้มก็สี่หนึ่งศูนย์หก
ครับ
ค่ะ สี่หนึ่งศูนย์หกเนาะค่ะ ก็อย่าถิ้มเด้อค่ะเด้อ สำหรับศูนย์หกแม่ครูซื้อไว้หลายเนาะค่ะ ศูนย์หก ซื้อไว้หลายแล้วก็พินิจพิจารณาเบิ่งมื้ออื่นก็รำถวายสักการะบูชาคือเก่า
ครับผม
รำถวายแล้วก็โค้งสุดท้ายปู่สิว่าจั่งใด สิไต่โต๊ะน้องแก้วจั่งใดก็ลองติดตาม
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้แม่ครูก็สิสรุปให้สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือยอดผ้าป่าหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะ
ครับผม
เก้าร้อยเก้าสิบสาม
โอ้ เก้าสิบเก้าบาทบ่
อือฮึ
เก้า
โอ้
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสิบสามเก้าเก้าสามเด้อค่ะเด้อ
อืม ครับผม
เออ บ่แม่นสิออก เก้าเก้า
โอ้ยก็
บ่แม่ครู
เว้ายามใดเว้าหลงมันเคย
ลงเก้าเก้า
เก้า <laughs>
ออกแหม ว่าสิออกมื้อแลงซะติอย่าลืมเด้อค่ะมื้อแลงก็ได้ อาหารแลงก็อย่าลืมเด้อเก้าเก้าสาม
อืม
อืมครับ
เนาะค่ะ
ค่ะ
ผม
บางเทื่อบางทีมันมันเป็นอยู่เดะ แต่เก่าเราไปเฮ็ดต้นเงินเนาะได้อยู่ตลอด
แม่นค่ะ
แต่ว่าเลขรถปู่นี่เวลาออกไปทำบุญยามใดมันสิออกเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เด้อค่ะเด้อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์อาหารเที่ยงบ่ายนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
พินิจพิจารณาเบิ่งจักหน่อยสิออกก็บ่จักดอกหนึ่งเจ็ด
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์อืมแม่ครูซื้อถิ้มไว้อยู่ออกบ่ออกก็ซื้อถิ้มไว้คือเก่า
ครับผม
ค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะคะซุผู้ซุคนให้ร่ำๆรวยๆให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อที่ร่วมบุญมาเรื่อยๆมื้อนี้ก็มีคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมมาแล้วเพิ่นก็โอนเข้าของแม่ครูค่ะใส่ต้นเงินให้เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
รวบรวมกันเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็มาด้วยตัวเองผู้ลางคนก็ ให้ว่าเพิ่นมาบ่ได้นะคะเพิ่นก็ว่าฝากเด้อเด้อแม่ครูให้ร่วมบุญนำแหน่ใส่ต้นเงินให้แหน่แม่ครูจัดการให้แล้วเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ให้ได้สู่ผู้สู่คนค่ะเอาบัดนี้ก็นิมนต์ปู่ อืม สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีพขาวปู่ตาปู่เสือปู่ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง นิมนต์รับขันเด้อปู่เด้อค่ะนำปัจจุปัจจัย เออ บ่ายบ่ายใช่ไหมอืม
จ้าปู่
อาหารบ่ายผู้ละคนกับว่าท่านใดเนาะ
จ้า
ครับปู่
เมื่อมองปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่ปุ่นคุมเจ้าคือเจ้าท้าเจ้าบานเจ้าเช่าทักการะบูชาคือไผ่ชื่อว่า มือนี่เป็นวันที่สามหนึ่งสามหนึ่งอืมพอคือว่าเป็นหนึ่งขาไปยังว่าสามหนึ่งสามหนึ่ง เออลูกร้านไปทำบุญมาเรียบร้อยนะลูกเนาะยอดผ้าป่าได้มาแล้วหนึ่งสองศูนย์เก้าเก้าสามหนึ่งสองศูนย์เก้าเก้าสามอืมได้มาเรียบร้อยแล้วเป็นเงินหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสามบาทอืมจำแม่นบ่
อืม
เก้าแม่นจ้ะ
ลืม
เก้าสิบสาม บาท
เออเก้าสิบสามก็คือไม่คู่เก้าเก้าอืม
<laughs>
เบาลงหน้าลงหลังโอ้ยจับตัวหนามาใช้ตัวหลังจับตัวหลังมาใช้ตัวหนาดูจังข้างหลัง เอออ่ะถือว่าทำบุญผ่านคนไปนะลูกเนาะแห่ต้นเงินเรียบร้อยเออขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นรับรู้แล้วเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
รับรู้แล้วพร้อมกับปู่พญานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เรา พร้อมองค์ปู่ทั้งกระจายเออคือทักคือดูบริเวณแห่งนั้นอืมเพิ่นว่ามาคือมวนเถอะร่ำก็ได้ ร่ำมวนดูนะ
จ้าปู่
อืม เออเสียชื่อนั่งร่ำเลยตื้อว่าค่ะอืม มือจะพูดหนาบูดบูดว่าค่ะอืม
หน้าบูดเนาะ คือร้ายก็คือร้ายว่าค่ะ เฮ็ดจังไรคือให้งามว่าค่ะ ให้เข้าหน้าบูดเด้อว่ะ
ค่ะ
เออข้างหน้าบูดแล้วมันบ่งามเว้ยงามไปแล้วก็บ่งามด้วยคนหน้าบูดน่ะ แมงบ่ยืม
ครับปู่
มันยืมก็คืองามก็คืองามคนหน้าบูดเอา
บ่ครับ
แม่ว่าผู้หายปากบานเพ้อเวอร์ขั้นยืมเขาก็จะออก
<chuckles>
แมงบ่ยืม
ครับปู่
คือยืมนี่ล่ะ
<chuckles>
นกตัวอย่าง
ครับปู่
เออเว้าดีเว้าม่วนยืมตามคือเขากับมักนะ
ครับปู่
ขั้นผู้งามงามลืมตัวนาบูดนาบึงนาเบี้ยวเรื่องผู้ใดคืออยากบึงเนาะ
จ้า
คือไร เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นั่งนั่ง เออผู้ใดผู้หายผู้ร้ายนาบูดไล่ออก บ่หายตึกพอบ่หายตึกนะ
ครับปู่
บ่เชื่อไปเบื้องหน้ากับของเด้อ โอ้จะคือเห็นเรื่องจังไรล่ะพ่อห้อนกับห้อนแดดกับแดดเขาก็ว่าเป็นโรคมากันคือนั่งหนักนอนว่า อ้าวเรื่องของแดดว่ายืมใจว่าคือเป็นอย่างไร
ยิ้ม
เนาะ
ยิ้มใส่แดดได้เด้ปู่
เออคือไปพิษกับแดด
<chuckles>
โอ้ยประชาแดดก็คือกันหนาบุกใครวันนี้ เออว่างหนาบุกให้คือแดดใครว่างหนาบุกให้คือแดดใครว่ากันเถียงกันเลย
อืมแดด
เออแดดกับหนาบุกกันเถียงกัน โอ้ยแค่คือหนังก็มีปัญหาเหมือนเราว่าค่ะ แม่ก็ดื่มฟ้าอากาศก็ไปเครียดให้เขาหรือว่าเขา ว่าเขาหนาบูดว่าใช่อืม แดดนั่นน่ะอืม ขั้นบ่แดดกับฝนนี่บ่าอืม อยากน้ำฝนอีกได้ยืมบ่า
<chuckles> ครับปู่
ตื่นตื้อหึ่มว่ากันไฟกับช็อตว่ากันว่า เออร้ายถึงร้ายอย่างเนาะ ลูกร้านไปมือหนึ่งสักการะบูชาโอ้ยงามลูกหรอพ่อกับเราจอกคือคืออย่างไรอืมเฮ็ดด้วยโมกเฮ็ดด้วยใจเอ้ยพ่อว่ากันแดดกว่านั้นลูกกะโอทนเอา เออขอบอยาก ได้บารมี รุดมืออยากได้โชคอยากได้มันนำมาคู่นำว่าค่ะอืมอ่ะ มือหนึ่งกูจับว่าพอว่างแผนจังไดอยู่
วางแผนจั่งใดครับปู่
ให้อื้อนั่งนาท่าขาเลยนะไปยืนไทยกันกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ครับปู่
เบิ่งไทยกันเรื่องยืนแล้วเลย
แหล่เลยแม่นบ่ปู่ แหล่เลย
ว่ามันฝ่าขึ้นฝนคุณแล้ว
ครับ
คือไร่ก็คือไร่
ครับ
เสือดังเดียวเนาะ เออเสือดังเดียว ถือดอกกุหลาบได้ชุดเก่าเนาะ
ครับปู่
เนาะ
ครับ
เออมือมองดื้อรู้ไรไรลืม
มีหม้องดีเห็นบ่ปู่
มือมองดื้อรู้นอกนั่นแหละมั้งอืมบ่เป็นทาอืม บาดนี้อีนางนัทธาขาเลย อายุจักปีก็ยืม
สิบเก้า ครับปู่
คือเก้า
ครับ
กุหลาบจักดอกยืม
สิบเก้า ครับปู่
คือเก้าดอกอืม เป็นกับพิจารณารู้รักพอว่า
เป็น ตาพิษกัน
เออพิจารณาอะไรคือว่าไม่งานเฝ้าดอก
ครับปู่
เออเปิดแต่พึ่งนี่พึ่งแต่ละหน้าก็ดอกอืมอายุสิบเก้าสิบเก้าแต่ว่า
ครับปู่
เออครูว่าบ่ได้น้ำเขาก็คือ
ครับ
บ่มีครูแหม
บ่มีคู่บ่ปู่
อีนั่งราชาขาเลยบ่มีครูเลย
ครับ
อืมขั้นถือได้แล้วพอถือกาใหายเอาก็คือบ่ลืมอืม
ครับผม
พอถือกาใหายร่างราชาขาเลยอืมขั้นแม่งถือได้ลูกได้ผัวกับผู้ละอายุเก้าสิบเจ็ดปี
เก้าสิบเจ็ดปีติปู่
เก้าสิบเจ็ดจังถือได้ผัวอืมขั้นผู้ใดทนได้ก็เอาทนบ่ได้ก็ต้องเอาอืม
ครับปู่
ขั้นมันถึงเวลาให้เอาแม่บ่ลืม
ครับปู่
แต่ว่าสำหรับอายุสิบเก้าเพราะว่ายังบ่ถึงเวลานะอืม
สิบเก้ายังทันได้ถึงเวลาเนาะจ้ะปู่
นั่งนั่งบ่ได้ผัวดอกอืมแต่ว่าขั้นอายุเก้าสิบเจ็ดคือจังไรก็ได้นอนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้มาลืม
จ้า
โอ้ นอนอยู่ก็ได้ นั่งอยู่ก็ได้
เอออีนั่งมาท่าขาเลยคือจังไรก็ได้นอนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้ขั้นอายุเก้าสิบเจ็ดเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
แต่ว่าสิบเก้าเพราะว่าบ่ได้คาบลูกคาบดอกอืมเนาะ
ครับ
ได้ง่ายเลยอืมเพราะว่ามันได้ง่ายมาลืมสิบเก้าเพราะว่า
ครับปู่
อืมโอ้คือถือว่าได้หรอกอืมเบิ่งแล้วว่าได้ขั้นเก่าเกิดคือจังไรก็ได้อืม
คันเก้าเจ็ดนี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้
คือจังไรก็ได้อดทนรอได้คือเก่าคือจังไรก็ได้นอนดูก็ได้นั่งดูก็ได้ขั้นเก่าสิบเกิดอายุน่ะ
นอนอยู่ก็ได้
อืมได้ได้คือจังไรก็ได้
ครับปู่
แต่ว่าสิบแปดบ่อนุมัติว่าสั่น
สิบแปดบ่อนุมัติ
อืม สิบแปดบ่อนุมัติสิบเก้าบ่อนุมัติอืมมันคืออนุมัติได้ยากเลยถ้าตายมันเถอะ เออกูชื่อว่ากระเป๋านึงแล้วว่าค่ะอืมก็คือฉุนแท้วันไปเหมาถือครับอ้อว่าค่ะว่าอืมมาให้ไข่ถุงได้แค่พ่อว่าค่ะอืมพ่อกันยังบอกแกเปล่าถือกันยังว่าวันที่หนึ่งที่หนึ่ง
ปู่
เออว่าจังไหน
รถเครื่องเสียงไอ้เพลงที่สองมันดับมีความหมายบ่ปู่
มันดับมา
ครับ
มันมีความหมายบ่มือเป็นยังจังดับเออไฟมันบ่มือมันเลยมีความหมายมันกระดับเขาใช้ไฟบ่แม่น
ครับปู่
จ้าปู่
มันบ่มีไฟมันคือดังจังไง
ไฟ จ้าไฟบ่พอปู่
เออ วัน
โอ้ย
วันปู่ไปถอดสายเนาะ
สิไปถอดเท่านั้นสิไปหากวนเขาเท่านั้น
<laughs>
หาเรื่องหาเล่าคือคือคือว่าเป็นเออรถดับก็ว่าเป็นนอนพอชูคือเลยคือออกรถคันนี้ก็ถือว่ากันโชกันว่ากัน
ครับ
มีความหมายว่าจ้ะปู่ทะเบียนรถ
พ่อก็เลยปล่อยเอาถูรถ
<laughs>
โฉเอารถ
โอ้ มันเข้า
รถตายกับภาพกันไปเขียนเอาเรื่องนั่นน่ะ
มันเข้าตัวเลขของเสี่ยจวนเนาะปู่
เอออันนั้นตรงนั้นกับว่าได้เป็นเลขเหมือนกันรถตกคือตรงกับเป็นเลขว่าพอมันมีความหมายเบาๆดีๆว่ากับมือรู้แล้วนะอืมเออรถเครื่องเสียงเป็นนั้นคือตายว่าคืออืม เลขท้ายรถหนึ่งสองสามมือความหมายอืมมันเป็นยังคือมือความหมายมันคืออ๋ออืมมันก็เรื่องมือความหมาย
มัน โอ้ มันสิออกแม่นบ่ปู่
อืมหนึ่งสองสามอืมเข้าใจไหมอืม
เข้าใจครับปู่
มาว่าคือการหน้าหน้าอ้าวอืมขนาดว่าท่านได้ไต่ตุได้
ครับปู่
อืม ได้หลายตุแล้ววิ่งไต่ตุว่าท่านมากเหรอโอ้อุกอ่างหลายเดี๋ยวเดี๋ยวทวนอีกสักก่อนเนาะทวนอีกสักก่อนอืมโอ้ว่างบ่เนาะช่วงนี้ช่วงบ่ายๆลูกพักกินข้าวเนาะอีนางเนาะอืมมันก็ได้อืมอืม
โอ้
อ่ะคือบ่มีไผรักลืมบ่มีไผรักไปลืม
สาม
ครับปู่
สามแล้วสอง
ว่าเออเรื่องหนังดูล้างมืออืมเออน้องแก้วว่ะอืมเออวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วอืมช่วงบ่ายอืมเขายังไม่อนุมัติว่ะอืมว่าไงโอ้ยเตรียมพร้อมตั้งเมื่อวานนี้อืมเตรียมพร้อมมาหมดแล้วอืมลูกหลานเขาใต้โต๊ะหมดแล้วอืมเดี๋ยวจะรวมให้พรุ่งนี้อืมแต่เย้มเย้มได้ไหมแง้มเออแง้มแง้มสักตัวก็ได้ลูกอืมโอ้ต้องให้ป๋าโอนอีกบอกวันนี้อืมโอนเท่าไหร่น้องแก้วโอนเท่าไหร่หืมเท่าไหร่นะสิบเก้า
โอ้สิบเก้า
อืมเอาอย่างนี้อืมให้โอนไปสิบเก้าใช่ไหมวันนี้ใช่ไหมเอาตอนเย็นได้ไหมมันแดดร้อนป๋าไม่ออกไปหรอกมันร้อนอืมมันร้อนมากอืมเอาตอนเย็นเนาะอืมโอเคแล้วเออเงี้ยเงี้ยหน่อยอืมมีตัวไหนบ้างอืมเออที่กองสลากเอาเขาย้ายสถานที่อืมออกนอกนอกพื้นที่โอ้ออกนอกพื้นที่
ของนอก
เอา